หนิงปณิตาอัปเดตเรื่องหย่าเดินหน้าฟ้องมือที่สามลั่นหลักฐานชัดเจนล่าสุดเจ้าตัวได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่า คือตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มันเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะยังไง ให้มันเป็นเวของใครจะเข้าใจแบบไหน แต่สำหรับเราเองเราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว เราเองก็โอเคที่สุด กันอยากให้มันเป็นไปตามเวลาของมัน คำตอบมันไม่สามารถพูดอะไรได้ นอกจากเวลามันจะทำคำตอบของมันเอง ซึ่งมันมีบทสรุปที่จะเป็นทางออกชัดเจนแล้วของเราสองคน แต่วันนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือทำหน้าที่พ่อกับแม่ของน้องนิรินทร์ให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยา เราว่าไม่ต้องไปคิดอะไรตรงนั้นแล้ว การที่จะทำหน้าที่แม่ให้ดีณวันนี้ ต้องทำให้ตัวเราแข็งแรงด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพของเราในแง่การทำธุรกิจมากขึ้นวันนี้ทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกให้ดีที่สุดแค่นั้น ในส่วนของเรื่องการฟ้องร้อง ยืนยันคำเดิมว่ากฎหมายเป็นตัวดำเนินจัดการดีกว่า เรื่องแบบนี้ไม่อยากจะยุ่ง แต่ณวันนี้ศาลรับฟ้องแล้ว เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งศาลรับฟ้องแล้วเราก็จะฟ้องในเรื่องของมือที่สาม พยานหลักฐานก็มีชัดเจนอยู่แล้ว เพราะเราไม่ใช่คนผิด บางคนจะเข้าใจผิดว่าเราฟ้องหย่า แต่จริงๆไม่ได้ฟ้องหย่าแต่เป็นการฟ้องบุคคลที่สามที่กระทำให้เกิดปัญหา แล้วถ้าสมมุติว่าเราพูดประโยคนี้ แปลว่าเราจะฟ้องบุคคลที่สามที่กระทำให้เกิดปัญหา ก็จะมีคำพูดตามมาในคอมเมนต์ต่างๆว่า แล้วทำไมไม่จัดการคนที่อยู่ใกล้ตัวเอง ซึ่งอันนี้คือวิธีจัดการของคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเองนั่นแหละ